การทำไส้กรอกเป็นอาหารที่มีมานานกว่า 3,500 ปี โดยชาวยุโรปได้นำสูตรมาปรับปรุง และเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ในปัจจุบัน การทำไส้กรอกถือเป็นการถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่ง ส่วนผสมของไส้กรอกที่สำคัญได้แก่เนื้อสัตว์บดไส้ธรรมชาติ หรือว่าไส้สงเคราะห์ เกลือแกง ไขมัน เกลือไนเตรต เกลือไนไตรท์เครื่องเทศต่างๆ และเครื่องปรุงรส วิธีการทำไส้กรอก เราจะใช้เกลือเครื่องเทศ และส่วนผสมอื่นๆ ผสมกับเนื้อสัตว์ที่บดแล้ว และคลุกเคล้ากัน แล้วอัดลงไปในไส้ ผ่านกรรมวิธีต่างๆ ให้เก็บไว้ได้นานยิ่งขึ้นโดยไม่เสียรสชาติ ซึ่งไส้กรอกมีอยู่หลายประเภท เรียกตามลักษณะการผลิต เช่น ไส้กรอกสด ไส้กรอกสุก ไส้กรอกรมควัน และไส้กรอกแห้ง ในแต่ละประเภทก็จะถูกเรียกชื่อต่างๆ กันออกไป เรื่องราวและความรู้นี้ส่งมาให้พวกเราได้ทราบกันโดย ไส้กรอก AFM ไก่อร่อยไว้ใจเรา